I'm a big, big girl in a big, big world. It's not.
เมื่อไหร่โอ้ยพี่นี่
เจ้าชายลัทธิอสูรกายตัวเจ้าหญิง
รุ่นระดับอ่าเนน้องเนเมียแปดมาสั่น
บ่แพ้กัน
พี่เนเมียแปดนะ
คือแบ่ง
เมียเป็ด
คือตอนนี้ผู้หญิงกับผู้ชายน่ะศักดิ์ศรีอ่ะหรือว่าความเป็นคนน่ะมันมันมันเทียบกันได้แล้ว
เขามองได้
ครับ
ผู้หญิงก็สามารถเป็นหัวหน้าครอบครัวได้
ครับ
ไม่ต่างจากผู้ชายในเมื่อผู้ชายนะคะถ้าถ้าใครแบบบอกว่ามีเมียแปดหรือเมียสิบนะคะผู้หญิงก็มีได้เหมือนกันนะคะ
มันก็แค่ชื่อทีม
ขนาดบันทองที่มันไม่ได้สองใจมันรักแค่ขุนแผนมันยังโดนว่าโดนว่าเป็นสองใจเลย
เออ แล้วทำไมว่าพี่อึ๋งพี่ใช่ปะ
หึงเอี้ย
เอ้ยเอาดีๆเอาเจ็บ เวลาหยอกพี่อะหยอกได้
ว่าเป็นอีหยัง มันชอบเพลง
มาดึกแท้ มาดึกไม่ได้นะคะมาดึกปวดแขนค่ะ มามาดึกไหม
ทำไม
เราชอบกินอะไรนี้ไง
หนูหนูนอนดึกไม่ได้นะคะทุกคนถ้านอนดึกจะปวดแขนนะคะ
ทำไมอ่ะ
เอานอนดึกไงภาษาอีสานนอนดึกไง
เฮ้ย เล่นอะไร
อะไรอะ
เล่นอะไร
อะไรครับ
อุ๊ยทำไมเป็นเรานะ
เล่น เล่นให้คนอื่นเข้าใจบ้าง
คนอีสานจะรู้เข้าใจ
จ้า
หนูบอกเลยว่า
บอ
เดี๋ยวเราจะไปรับในหัวกลับแล้วนะเหงาไหมไม่เหงาหรอกค่ะ
เนี้ยเลยบอกว่า เสียใจจัง
ทำไมไม่เอา
มีแต่คนเก็บตังค์ก็เลยบอกว่าจะลงโมแสนไหมล่ะมันยังไม่เห็นใช่ปะที่พี่โบลงอ่ะบอกดูชื่อก่อนมันจะมี
ไม่ เมื่อก่อนไม่มีใครฉันก็เคยผ่านมา
นี่เคยผ่านมาแล้ว
ชาวแก๊งลงทุกวงไม่เปียเลย แล้วพอกูส่งไปปุ๊บเกตนารินยืนหนึ่ง
หนูเคยถือผู้ชายบอกเลิกนะคะ
เขาไม่รู้จักแล้วมึง
คนไหน
ลงทุกวงแล้วก็ไม่เปีย
หลายคนเลยค่ะ
นี่ทำไมอ่ะ
เขาว่าเฮาดีเกินไป
นี่
คันแม่นหนูดีเกินไปมาคบจังหนูแต่แรกเฮ็ดหยัง
เออ
นี่
เขาบอกว่าเข้ากันไม่ได้ เดี๋ยวเพื่อนมารับกลับใต้แล้วนะ
ไปเลย
จริงไหม
เออ
พี่ไปเดี๋ยวก็คิดถึงพี่
บัว
เดี๋ยวก็ตามพี่ไปพัทลุงอีก
เที่ยงคืนแล้วแม่
ไปไหมไปพัทลุงไหมหาแฟนให้พี่คนหนึ่ง
วันนี้ไลฟ์มันบ่อยากไปน้ำกันแล้วว่าคือแกแม่
หาแฟนให้พี่คนหนึ่ง
ทำไมเกินในมือปี
เร็ว หาแฟนให้พี่คนหนึ่ง
ไปหาน้องก็ไปดิโอ้ย
หาแฟนให้พี่คนหนึ่ง
เนี่ยแต่มันอ้วนมันไม่
เว้าดูไทยนี่
เร็วหาแฟนให้คนหนึ่ง
บัวแต่หนูยังหาอะไรยังไปหาให้ผู้อื่นเองไง
ก็ที่กู
นี่หาทำไมอยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้
เอ้
มันกูทำงานไงมันเบลอร์
ย กล้าเปล่า
ลองวะ
ลอง
ได้เลยจะไปเจอ
คนสายลีหรือเปล่า รู้จักไหมสายลี
ไม่
ลีเหีย
ตบปากตบปากตัวเองสามครั้ง ดัง
กูเหมือนตัวอะไรเวลากูเล่นอ่ะ
โอ้มือมือไปจับอะไรมา
<laughs> จับดาก
มึงไปถ่ายกูแมลงทำไมล่ะ
มือไปจับอะไรมา
กูเล่นแบบ
จับดาก
ทรงไม่สวยอ่ะ
ไม่มึงใส่เอวด้วยไงมึงอย่าไปใส่
นิสัย
น้ำมันเขานะคะฟาดกันนักมาก
<laughs>
อย่าโดนอะไรนะคะกู
เอวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไงไม่ใช่ไม่รู้มันเมื่อยอย่างเงี้ย
ดื่มกับ มีแล้วค่ะรอรอ
สายเลียยังแพ้เนเมียเป็ดเบาได้เบา
ว้า อย่าเอาความจริงมาพูดเล่นนะคะ
ครับ
เพราะว่า ถ้าพี่พูด เบียร์รู้โลกรู้นะคะ
ฮะ <laughs>
เราจะพูดไม่จงนะคะแค่เรื่องพี่นีก็พอนะคะ
พี่
แต่เรื่องคนอื่นเราจงอยู่นะคะ
<laughs> ถึงพี่อ่ะ
บัว
นี่
มักแต่ว่าหนูหึงมักพี่บอหึงพี่บอ ว่าจะของอ่ะ มักหนูค่ะมักหนู สนไม่สนใจน้องแล้วหนึ่ง
<laughs>
น้องมีแฟนแล้ว พี่ไม่อยากสนใจน้องเลย
มึงดูมึงดู story
น้องฟ้าไงเอ้า
เออไม่ใช่
แล้วมึงดูคุณเบนตา
อุ๊ยทำไมเป็นเรานะ
เสีย
ทำไมเป็นเราที่หลุดปากนะ น่าเอ็นดูจีบกันเลยวะสัน
ได้เลิกดีก็ได้เจอ
แสบมากครูเบียร์
<laughs>
ถืออีกแล้วเด้ถือข้างเลยเด้
เวลาทำพี่อ่ะ
เอาพี่เนทถ้าทำหนูเหรอ
โอ้ยอะไรอะไรก่อนอ่ะโอ้ทำอะไรไม่ได้เลยโอ้ย เบาไป โอ้ย เบียร์
พี่น้องเขามันเปียอยู่แล้วค่ะ
บาย
เขามันเปียอยู่แล้วนะคะ สาวอีสานมันเปียอยู่แล้ว
ดี
โอ้ยดึงผมหนูอีกแล้ว
ๆดึงเสื้อ
ไอ้หนูดึงขึ้นมา
เอาดึงเลย
หยุมออกจากบาทนะ
ต่อยกันไหมนะ ต่อยนะ ควันเขี้ยว
นะคะ
มุมปลาอะไรติด
โอ้ย จับดากมาวันนี้
ป่าไปเยี่ยวมาเลย
เย้ เนตพรอำนาจเสื้อครู
ตอนกำนัน
พี่จอยหน้าเป็นเศร้านะคะเพราะว่าอะไร
ตายตายตาย ให้ดูแค่ให้ดูแค่นี้พอ
ห่วย
อืม
ธุระอยู่
บอกเห็นหนูอีกแล้ว
ตายเออตาย เดี๋ยวขอขอเปลี่ยนจากกำนันเป็นกรรมการก่อนนะคะ
โอ๊ย เห็นหนูอีกแล้ว
อย่าเล่นอย่าเล่น พี่ธุระอยู่
เอ้ย
ผู้สาวกับผู้สาว
นี่ สาระมีสาระหนึ่ง
ธุระห่วย
พี่เนยคุยกับผู้สาวนะคะทุกคน
หึงพี่ใช่ไหม
บอ
ตายตายตาย ให้ดูแค่ให้ดูแค่นี้พอ
ห่วย ธุระอยู่
บอกเห็นหนูอีกแล้ว
ตายเออตาย เดี๋ยวขอขอเปลี่ยนจากกำนันเป็นกรรมการก่อนนะคะ
โอ๊ย เห็นหนูอีกแล้ว
อย่าเล่นอย่าเล่น พี่ธุระอยู่
เอ้ย
ผู้สาวกับผู้สาว
นี่ สาระมีสาระหนึ่ง
ธุระห่วย
พี่เนยคุยกับผู้สาวนะคะทุกคน
หึงพี่ใช่ไหม
บอ ใส่อายสะนอคาถาแม่หมอสั่งสะกดใจพี่ให้ติดใจแต่ตัวน้องผู้นี้ติดใจแต่ติดนั่นติดนี่ ติด น้องสะนอ
ผิดเลย
ติดขา เน็ตกาแฟมาคำนี้แห้งมาสัตว์ ถ้า
นี่ ไม่ทิ้งหรอก
ไม่หรอกพี่เนไม่มีหนูพี่เนก็เหงา จะทิ้งหนูคิดให้ดีนะ
หนีเดี๋ยวทิ้งหรอกก็เรียบเลยนะ ทำหน้าเซ็กซี่ดิ เร็วใส่ผมไปแล้วทำหน้าเซ็กซี่
เดี๋ยวก็มากับหนูหรอก
นี่
ไม่น่าจะขอบคุณครับแอบเห็นเลขลอตเตอรี่ไปวัดด้วย ซื้อราคาห้าสามอันนั้นเลขพี่จอยไม่ใช่เลขน้องครับ
ตั้งแต่วันนั้นนะกูบอกว่าถ้าจะลงอะไรให้ถามกูใช่ไหม
เลขวันนี้
ถ้าถ้ากูไม่พูดอะไรก็คงเอาไปลง
ดับเจ็ด
รอ รอตุ๊กตาหมีแพนด้านะ
หนูจะมาบอกเที่ยงคืนวันที่สามสิบเอ็ดดีกว่า
บอกบอก เดี๋ยวเลขเคลื่อน
ถ้าหนูไม่บอกแสดงว่าพี่เนเป็นคนห้ามนะคะ
ใช่
ส่งผิดแชทแน่เลย
แต่ว่าหนูขอไปซื้อลอตเตอรี่กว้านซื้อลอตเตอรี่ให้หมดก่อน
เออเดี๋ยวพี่ซื้อให้
เพราะนี่ว่าซื้อเองไปหมดสามพันกว่าบาท
เลยเนาะรถแบบตาม
มีเรื่องงานส่งเลยไหมให้ส่งเลย
ข้างรักครูพี่ในวันละล้านรอบนะ
ต้องรอ
มักกะคักเมียนค่ะมักหนูกะคัก
ส่งเช็ดไอเนี้ยเช็ดเชส่งไปให้ครูอะ
ในมือถือไม่มีเหรอ
พี่ถ้าพี่นีผมยาว
มีก็ถ่ายไว้
ดูดูอะไรไหม
เบลฟ้า ก็ติดวอกับป้า
ทุกคนดูอะไรไหมเดี๋ยวดูให้ดู
เบลฟ้าติดวอ
เอ
ไอ้ฝ้าไม่แอร์
้ย
ไม่
นี่พี่นะ
อันนี้เพิ่งทำเดือนที่แล้วเองอะไอ้ฝ้าหมื่นสามแล้วก็ติดวอลค่ะ
กระซางพี่กับพี่เถอะ
แล้วก็ตั้งแต่ประตูเนี้ยไปประตูตรงเนี้ย
ทุกคนดูนี่นะคะ
ครัวนี้ไม่มีอะไรเลยหนูทำเองหมดเลยกับหน้าบ้าน
อ๋อตรง ตรงนั้นเป็นโล่งๆใช่ไหม
ค่ะเป็นโล่งหมดเลยแล้วก็หน้าบ้านก็แค่ประตู
เอ้ยไม่ต้องให้เขาดู
ไม่
ตรงนี้ ประตูแก้ว ประตูกระจก ก็โล่งหมดเลยเหมือนกัน
เอา
ทำหลังคากับพื้นเอง แล้วก็ครัว
พี่เคยเข้าไปดูอยู่ แหมมันช่างหวานคอซะเหลือเกิน
เอา สมัยพี่พันดูนะ
<laughs>
เอาไม่ไม่
อะไร อีหยัง
ที่บ้าน
ถ้ามันเป็นเรื่องจริง
ฮะ
อย่าทิ้งกันเด้อนี่
กว้างกว่านะ
พี่เคยเข้าไปดู
อันนี้หน้ากว้างห้าจุดเจ็ดหน้ากว้างห้าจุด
แหมมันช่างหวานคอซะเหลือเกิน
สมัยพี่พันดูนะ มึงผู้สาวนะคะพี่นี่มึงผู้สาว
ดูพี่ฝน
นั่น
สวยดี
แวะมาทักทายแบบนี้ก่อนนะคะสู้ๆค่ะ พี่ฝนเห็นแล้วนะคะพ่อหนูส่งให้พี่ฝนดูแล้วนะ พี่เนน่ะถ้ามีเมียก็คงจะเรียกเมียว่าอี ส่วน เรียกน้อง ใช่ไหมคะ
ใช่ มีน้องหลายคนแต่คือรักอยู่คนเดียวไง
<laughs>
เฮ้ยเขินทำไม
เขามีแค่
นี่
เขินทำไม
นี้เขามีแค่นี้
เขินทำไม
นี่
ไปที่วางลง
เขินทำไม
นี่
อะไร ไหน
หนูแห้งเป็นคนหัวอ่อนอยู่นะคะ ได้ใจแข็งนะคะ
นี่
นะผมถึงน้ำจิ้มแล้วนึง
เช้าเย็น
ดูแล้วไปส่งเก่งใน เบอร์เก่งมีกู
อ๋อหันหลังทำไม
ถึงไม่ทำอย่างนี้ก็หันหลังเลยแหละ ทุกคนคะ หนูจะไปทำนมค่ะ
ทำนมทำนมทำไมอ่ะ
เออเออ
ไม่ต้องทำ
ทำ
ไม่ต้องทำ
โอ้ย
อยู่เฉยๆดีแล้ว
ผู้ผู้ชายนี่หนูคือแบบผู้ชายชอบผู้หญิงนมใหญ่นะคะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเน
แต่รักผู้หญิงนมเล็ก
อ้า
ผมชอบดู
ชิบหาย
ผมชอบดูเฉยๆแต่ผมไม่อยากให้คนที่ผมรักทำ
อย่าว่ากันนะ ย่าอยู่ใส่
เออ
เออ
เสียพี่ตอยมาเลย
ครับ
ไม่ห่วงแล้วหนึ่ง พี่เนจะดังมาไหน ห้าน่าจะมานะงวดนี้
ลองเพลงนี้ให้ฟังหน่อยเพื่อน
อะไร
ลองเพลงนี้ให้ฟังหน่อยเพื่อน
โอ้
ไม่โดน
หนูจะไปทำนมนะคะ
มุม มุมกล้องเนี่ย
เร็วเร็วเร็วจะเที่ยงคืนแล้วเหลือหนึ่งนาที
หนูจะไปทำกล้องนะคะเอ้ย
<laughs> อะไรนะ
หนูจะไปทำนม หนูจะไปทำจริงๆนะ
ไม่ต้อง อยู่เฉยๆดีแล้ว สร้างบ้านให้แม่ก่อน
ก็หนูสร้างบ้านให้แม่เสร็จแล้วหนูก็เก็บวันละบาท
ไม่ต้องท
พอหนูเก็บตังค์วันวันละบาทก็หนูจะอีกแปดหมื่นแปดหมื่นกี่วันวะ ประมาณแสนหนึ่งอะก็ประมาณกี่วันนะ
ำอยู่เฉยๆดีแล้ว อยู่เฉย
ถ้าหนูเก็บวันละบาทแสนหนึ่งอะหนูก็เก็บวันแสนวันใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมหนูก็ต้องเก็บตังค์แสนวัน
กี่ปี ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะแสนวัน
แสนวันกี่ปีอะ
ตายพอดี
<laughs> ตายพอดี
ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันถ้าเก็บแสนวันก็น่าจะหลายปี
ปีเลยส กี่ปีอะสามร้อยสิบห้า
หลายปี
หนึ่งแสน
เดี๋ยวอ่านให้
ทำกล้องทำกล้องเอียง
สองร้อยเจ็ดสิบปี
เมาไหมคะ
สองร้อยเจ็ดสิบสามปี
เออ
ทุกคนคะอีกสองร้อยเจ็ดสิบสามปีหนูจะทำรวมนะคะเพราะว่าหนูเก็บตังค์วันละบาทนะคะ
น้องไม่ได้เมาครับน้องเหนื่อยครับผม
ทำทีละข้างด้วยนะ
คะ
ทำทีละข้าง
เดี๋ยวเอาจริงๆอ่ะรัฐบาลน่าจะให้โครงการนมคนละครึ่งนะนมคนละข้างเนาะ
คนละข้าง
แบบเดี๋ยวหนูออกข้างนี้ขอรัฐบาลอีกข้างนึงอะ
ความคิดนะ
คือความรู้สึกดีมันมีให้อยู่แล้วนะคะแต่ว่า หนูก็มีเหตุผลของหนูอยากให้พี่ทุกคนเข้าใจว่าไม่บ่แม่นว่าหนูมีแฟนเด้หนูก็ไม่มีแฟน พี่เนก็ไม่มีแต่ว่า ลองเห็นตัวเอง แต่ว่าก็มีเหตุผลน่ะที่แบบ ก็ถามว่ามันมักบ่มันก็ มันก็รู้สึกดีนะอยู่นำแล้วอบอุ่นดีแหละ แต่อยากยังบ่อยากใช้คำว่าแฟนนำกันตอนนี้นะคะ ใช่คนแล้วหนูแทบจะเป็นเหมือนหมีแพนด้าตัวหนึ่งแล้วค่ะ ฮะทำไมเป็นเรานะ หนูแทบจะไม่ใช่คนแล้วหนูแทบจะเป็นเหมือนหมีแพนด้าตัวหนึ่งแล้วค่ะ ฮะทำไมเป็นเรานะ ประเดหนูหน่อยค่ะพรุ่งนี้วันเกิดหนู ก็มีความสุขมากๆนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเงินทองสู้ๆเด้อโอ้ยหักหลายหักพี่วิวเด้อค่ะ
แนทไม่ได้เข้าไปยุ่งแล้วไงแนทจอยไม่ได้เข้าไปยุ่งในไลน์เอ็ดแล้ว ใช่ ทำเลย
ดูเบาๆนะจิกหมอนแรงแม่ป้าแม่ป้าปุ้ยเอ้ยแม่ป้าปุ้ยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ได้ได้ให้เขา add ไลน์มาแล้วก็เดี๋ยวลงให้
สวัสดีค่ะทั้งสามคนสวัสดีค่ะน่ารักมากขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งร้อยล้านนะจ๊ะสาธุหนูอ่ะจะไปเรียนร้องเพลงนะคะอยาก cover เพลง
อืม
เพลงแรกนะคะ พี่แน่อย่าอย่าไปเลยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวครูเบียร์ลองให้แบบใน เอ็ม วี
นี่ผมนี่ครับทำให้ครูเบียร์ร้องไห้
ไม่รู้ ไม่อันนี้คือเรื่องจริงว่า วันนั้นอะที่หนูที่หนูลงในกลุ่มใช่ไหมคะว่า คำถามสุดฮอตเอียงคิดฮอตแต่กอดไม่ได้มันเป็นเพลงของพี่แม่สิริพรนะคะ
อ๋อ
พี่เนก็เลยแคปมาแบบเหมือนจะหาเรื่องแต่หนูไม่รู้หรอกแคปมาเป็นอะไร โพสต์ทำนั้นอย่างนั้นทำไมแล้วคน เอฟ ซี จะคิดยังไงอย่างนั้นอย่างนี้เอา กระทำ เอฟ ซี แหม่อีหยังคือหอดแต่กอดประไดคำคนละคอมเมนต์แคปมาเลิกจิ้นกันไหมเอ้า
น้ำหอมอะไรนะ
กูยังผิดวะ
เอ๊ะ
โอ้
ถ้าทำอีกทีก็คือจับหอมแก้มเลยนะ นี่ ทำเร็ว
อืม
เราเล่นครับเราเล่น
พยายามเลยครับ
ปกติดูใน TikTok วันนี้ดูสด
ยังไงครูเบียร์อ่านคอมเมนต์จางรักทั้งสามอยากได้ที่อยู่จะส่งของให้ มาที่พี่จอยนะคะช่วงนี้ยังไม่ให้ใครนะคะ
หัวย่อนะ
เดี๋ยวเลขเคลื่อน
เดี๋ยวได้เคลื่อนนะคะ ฟังเสียงแล้ว แหบมหาเสน่ห์แมนค่ะ แมนบอก
บอ
น่า
คิดเขา
อีหยัง
เก็บมา แกะให้เขาไหม
บอ
อ๋อแกะนี้ก่อนเหรอ
และ
เขาต้องติดติดข้างล่างใช่ไหม
มันไม่ง่ายนะเว้ยแกะแบบเนี้ย
เออใช่
โอ้
แกล้งหนูตลอดหนูน่ะ
ครูทักมา
เป็นคนน้อยอยู่บ้านนะ
ต้องบอกแกะให้
อะไรนะ
เป็นคน
แล้วกูต้องมานั่งสแกน
ฮะ
ไปก็
หนูเป็นคนเล็กที่สุดในบ้าน
โอ
แล้วกูใจ
้
บุรีเรื่องกินปาก้
อะไรนะโอ ยอยอยอ แซวเล่นครับ
ปวดหลังอ่ะ
อย่ามาหลงหักหนูค่ะคักเลยสาธุมักหนู่ค่ะคักในแม่เนาะ
นี
สาธุ
มันไม่เหมือนที่เคยกินมาเลยใช่ไหม
สาธุ
สาธุประดิษฐ์
รักกูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกูกินข้าวไม่ได้ร้องไห้หากูสาธุเมื่อบานก็ได้
เลี่ยนจะอ้วกเลยนะ มันไม่มีรสชาติกุ้งเลย
หักหนูแน่นอนเลย
ครับ
หักหนูอีหลีนี่แม่
ครับ
เออ
ครับ ครับ
ไม่ยาก
เยอะ
ครับเฟื่อง
เออ ที่นี่ไง
เฟื่องอะไรอีก
อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม
คนละข้างเนาะ แบบเดี๋ยวหนูออกข้างนี้ขอรัฐบาลอีกข้างนึงอะ
ความคิดนะ
ใครจะทำนมใหญ่หรือไม่ทำนะคะหนูจะทำหัวมันจะ
ตลกเหรอ
เอาหนูก็บอกได้สิแม่บ่มักบอก
พูดดี
บ่มักกระซังนะคะ
เอาทำไม
ว่าต้องให้ตาแข็งหรอกค่ะ
ไว้สนิท
ผ่อนนมแมนค่ะ
ๆเดี๋ยวพี่นี่จะได้ใจเย็น
ยายคือหอดหลาย
อยู่เฉยๆดีแล้วครับ
หนูจะบอกว่า
เออ
แม่หนูอนุมัติแล้วเพราะอนุมัติตั้งนานแล้วแต่ว่าหนูคาเก็บตังค์วันละบาทอยู่ไง
โอ้ไม่ต้องทำหรอก
ลงใต้โต๊ะไง
ทำทำไม
รอดมาทางนี้เลย
<laughs> นี่ เนาะ
เอาซื้อเอา
วันก่อน
อะไร
ทำทำไม
ไอ้ธัญญามันนั่งตรงนั้นแล้วมันล็อกนะ
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าพี่เนพูดว่าอะไรเมื่อกี้
เกิดอะไร โอ้ย
พี่เนรายการมาก พี่เนบอกว่า ทำทำไม เขาดูดแก้วหัวว่าตัน
โอ้มันแล้วแต่
มึงกำลังถามกู มึงใส่ของกู
พี่เนไร้กัด
บอกแค่นั้นแค่นั้นไม่ขนาดนี้พูดอะไรอยู่เนี่ย
หนูร้ายกว่าพี่เยอะ
ไม่ว่าจะสถานะไหนหนูไม่ทิ้งพี่เนแน่นอนค่ะ เพยังบ่เศร้า อายเลือกเขาก็ ย้อนเขา
ไม่มีคนเลือกอ่ะ
ไม้ไม้อยู่ในครัว
เลือกหนูได้ปะ
ใช่
ให้กูส่งอะไร
ไม้อยู่ในครัวใช่ไหมอุ้ยเอาของเขามาอีกแล้วกูยังไม่ได้ไปซื้อคืนเขาเลย
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาคืนจริงจังแหละเดี๋ยว
นี่รักกับคุณครับบุรีรัมย์สวัสดีครับ หน้าใสมาก
เออซื้อมาเผื่อด้วยนะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืนแกเกรงใจเขา ไปปิ้งย่างบ้านเขาเอามาให้เราอีกงงมาก
คนอะไร หล่อจังเลย
มึงไม่ชวนกับพี่เจมเหรอ
พี่เจมส์แก้วไหน
กินอะไร กินอะไร
มาม่า
เอ้า
ไม่ชวนนะ
โอ้โห หน้าไม่กินหน้าคนไม่กิน
ขอให้ติดคอ
ให้ให้กูตอแหลคนเดียวพอ
มันยังไม่อิ่ม อ่าหน้าหนูกับหน้าพี่เนยอ่ะ อ้วนเท่ากันอ่ะ มักหนูทุกคนมักหนู
หนูก็มักหนูก็มักเขาแหละ
คิดถึง โอ้
นี่เอาสิมือชง
ย
ว่าแต่พี่เน
มาแล้ว หนูชอบพี่ไหม
ไม่
เอาดีๆ
มาอ่ะ
เอาดีๆ
เอาไม่ดีตรงไหนว้า
เดี๋ยวดูดิดูเมนดิ
คิดถึงสวัสดีครับ
ทำปากที่ไหน
ตามปากที่วันดีคลินิกขอนแก่นนะคะ
เธอ น่ารักเสมอ ทุกครั้งที่เจอ เมื่อเธอส่งยิ้มมา เธอเป็นดังนางฟ้าแค่สบสายตา ฉันก็สุขใจ เพียง สบตาเท่านั้น รู้เลย